สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ วันนี้จะพามาชม โรงเรียนการเมืองการทหารนะครับ เอ้านี่ไง เขาขายอะไรเนี่ย
ขาย
อ๋อ
ดอกซากุระกับ
อ๋อ
ไม้ดอกกระดาษแล้วก็ของเล่นนิดๆหน่อยๆของฝากลูกฝาก
อ๋อ ครับครับครับ
โสมพัน
ไอไอเม็ดเม็ดไอนี่เม็ดอะไรเนี่ย
เม็ดใหญ่ก็เม็ดซากุระครับ
ซากุระ
อ่าบางคนก็เรียกสะดอกดอกพญาเสือโคร่ง
อ๋อนี่เม็ดพญาเสือโคร่งใช่ไหม
เออเอาไปปลูก
ไอแล้วเม็ดเล็กๆนี่ครับ
เม็ดเล็กดอกดอกกระดาษ
อ๋อดอกกระดาษอ๋อเดี๋ยวเราซื้อเดี๋ยวออกมาอุดหนุน
ครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนเดี๋ยวจะซื้อไปปลูกปลูกปลูกข้างล่างเกิดไหมครับ
เกิดครับ
อ๋อเกิดนะ เออเดี๋ยวมาอุดหนุน ไป จุบี นี่ครับ มา จุบี ยินดีต้อนรับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในก็มาอ่านประวัติก่อน นะ วันนี้ เบิ่งประวัติก่อน เออมาดูนี่ก่อน เออ ไม่ไม่แม่นะมาเบิ่ง นี่ไง นี่มาพี่มาพี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งพี่มาเบิ่ง
โอ้ยแล้วคุณไปไหน
เออ
อย่าง
นี่บ้านเขา นี่คอมมิวนิสต์สมัยก่อนนี่นี่ เนี่ย เนี่ยสิพาเขาไปเบิ่ง เออ นี่แหละ นี่บ้านเขา นี่เขาสิมาเรียนนางเรียนจังซี่
ไปไหม
อืม นี่ มาเดี๋ยวได้เข้าไปดูด้านใน มา กกยังล่ะอุ้ย เห็ดปวกเห็ดปวก นี่ <laughs> สั่น นี่ โอ้ยอาเทียม เออไปเบิ้งพุ่นเหยียบหนูลิงเหยียบเต็ม เออเดี๋ยวคอยไปเบิ้งดอกเงี้ยยังเอา แมนเดี๋ยวข้างในนู่น โอ้เม็ดเม็ดอะไรนี่ อ๋อนี่ต้นนี่ใช่ไหม ไม่รู้ต้นอะไร นี่ เมเปิล ไม่ใช่ นี่ มา ไม่ใช่ นี่ลูกอะไรเนี่ย ไม่ นี่ลูกอะไรเนี่ย นี่ มันคือลูกอะไร หืม มันอีหยังนี่แม่ หน่วยหยังนี่ บักก้อบ่ <laughs> มา มาดูนี่ นี่ นี่บ้านเขาอยู่สมัยก่อนเป็นเสีย อ่า บ่แล้ว เขาย้ายไปหมดแล้ว เขาย้ายไปอยู่หมู่บ้านร่องกล้าหมดแล้ว นะ บรรยากาศนะครับ อืม เสียงดังวีวีมาแล้ว อืม ครับ หมู่บ้าน หมู่บ้านสมัยโบราณ แล้วเนี่ยเพิ่งเพิ่งออกมาสดๆเลยเนี่ย อืม ไส้เดือนยักษ์ ไส้เดือนยักษ์
ใช่อะ
อืม
โตนั่นนะ
บ่ เนี่ยมันกำลังผุดๆออกมาเนี่ย เปียกๆเลย นี่ ไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยเขาเป็นลูกหลานนั่นนะ
ลูกหลานนี่
เออ เมื่อกี้แหละ
ใช่
นี่ไง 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 ลูกหลานคนนี้ไง นี่ ลูกหลานสหายทนงนี่แหละ นี่ นามสกุลเดียวกันเลยเนี่ย อ่า เอ้า ก็อ่านอยู่ ใช่ ไป มาดูไอ้ นี่ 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 เห็นไหม ต้นไม้กำลังสวยงามเลยนี่ อยู่ตามโขดหิน เนี่ยถ่ายแบบแคบๆเข้าไป เนี่ย ถ่ายแบบนี้เธอ เข้าถ่ายเข้าไปแล้วจะสวยมากเลยเนี่ย นี่นี่นี่ สวย นะครับ มาศึกษาธรรมชาติหน้าฝน นะ เห็ดหลินจือหรือเปล่าเนี่ย เออ อย่าไปจับมันเด้อ ฮะ อืม อ่า เออ อันนี้สวยมากเลยนะครับ สวย ตัวนี้จะเป็น ถ้ามาหน้าฝนเนี่ย ตามโขดหินมันก็จะมี อ่า เฟิร์นอะไรเกิดขึ้นตามซอกหินสวยงามเลยนะครับ นี่ โอ้ นู่น โอ้ นู่น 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 เดี๋ยว ดู ดูไมค์ให้หน่อย ไมค์เปิดหรือยัง
ตอนแดงก็สวย ตอนเขียวก็สวย
โอ้ย นู่น นะครับ สวย สวยงามมาก ตอนนี้ว่าจะมาดูบ้าน บ้านสหายโบราณก็เปลี่ยน เปลี่ยน เจอแล้ว เฮ้ย ร่องนี้สวยเนี่ย นี่ถ้าถ่ายไปตรงนี้นะ ตัวนี้บ้านผบ.หมวด บ้านผบ.หมวดกองโจร เดี๋ยว นั่นๆ ร่องนั้นน่ะ เข้าไปเนี่ย สวยเลย ต้นพะอง คือต้นพะองเนี่ย อ๋อ เม็ดพะอง ต้นพะอง สวย สวยสวยสวย เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มานี่ เดี๋ยวถ่ายนี่ให้ ครับ หลังจากพักถ่ายรูป ก็มาชมนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศ ไม่งั้นมาเถอะ ฮะ ต้นพระองค์ไง แล้วก็ต้นไอ้ไทร ใช่ นี่ครับ โอ้ย มันตกเถอะ มันไม่ตกหรอก มันหมอกเป็นไอ้นี่เฉย เออ น้ำมันหยดจากใบไม้ สวยงามมากเลยตรงนี้ ไป เดี๋ยวมาดูต้นไม้ ต้นไม้นี่ ต้นไม้เนี่ย สวยงาม ดูเมื่อไหร่ก็สวยงาม เยี่ยวจักจั่น เยี่ยวจักจั่น อืม โอ้ย ใครเนี่ย
ไปหาเห็ด
ไป ไปให้เราหาไป นี่ต้น ต้นบุก นี่ แต่กี้เป็นบ้านเขาเบิดได้นี่ รื้อออกเบิด อ่ะ สวยงาม นี่ มาดูเห็ดนี่ เห็ดแปลก เห็ดแปลก อืม ครับ รถไถ รถไถ รถแทรกเตอร์ บรรยากาศในนี้ร่มรื่นมาก ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็จะมีไส้เดือน ไส้เดือนยักษ์นะครับเนี่ย ไส้เดือนยักษ์ทำรูทำรังไว้เนี่ย อืม สวยงามมาก มหัศจรรย์ธรรมชาติ อืม แต่ไฮไลท์ของที่นี่หน้าฝนนี่ต้องมาดูเฟิร์นดูมอส ต้นมอส ต้นเฟิร์น ต้นอะไรไม่รู้ เนี่ย มุมเนี้ย สวยทุกมุมเลย นี่ อือหือ นี่ สักช็อตแล้วแหละ เข้าไปถ่ายรูปตรงนี้ไป นี่ มายืนตรงนี้ถ่ายรูปนี่ ต่อ บันทึกต่อ นี่ ถ้ารอดเข้าไปในอุโมงค์ได้นี่สวยเลย ถ่ายรูปเหรอ
ซื้ออยู่นะ โอ้ยอยู่นี่
อืม เรียบร้อย เออ ในรูนี้เข้าไป ก็สวยอยู่ โอเค สวย มุมนี้ก็สวยนี่ ซอกนี้ สวยทุกซอก เออ ตอนเขียวตอนแดง ป่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ ชมความสวยงามของธรรมชาติต่อ ปุ๊บ นี่ เป็น จุดเรียน จุดเรียนนะครับ จุดเรียน ยุทธศาสตร์ห้าเล่ม พาชมธรรมชาติ ป่าเขา ประวัติศาสตร์ อุ้ย นี่ ลูกอะไรเนี่ย ฮะ ลูกอะไรอ่ะ เขาคือลูกอะไร ฮะ แปลก ผลไม้แปลกเนี่ย ร่วงเต็มเลยนะครับ ผลไม้แปลกนี่ครับ ต้นไม้ต้นพะองสวยๆ ต้นพะองสวยๆเลย มีแต่ต้นใหญ่ๆ ร่มรื่น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ สวัสดีครับ